ส์ยินดีด้วยนะคะ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้ดูเหมือนคุณจะมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดี สับสดๆกันเลยมาดูกันค่ะว่าคุณจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อะไรในสัปดาห์วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้อ่ะขอดูพลังงานหน่อยซิข่าวดีเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีเรื่องเซอร์ไพรส์ฟุกๆเอออะไรที่คุณรอคอยอยู่ดูเหมือนว่าจะได้ในเรื่องของการงานมีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีได้ได้มีชีวีชีวัตชีวิตชีวานะมีโอกาสว่าจะได้ตำแหน่ง การงานที่ดีขึ้นหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าโปรโมทนะหรือโอกาสดีๆอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้นะที่ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่เออหรืออาจจะได้เกิดได้ได้ได้งานใหม่นะที่เป็นงานที่ถูกอกถูกใจคุณก็เป็นไปได้เออ แล้วก็ต้องบอกเลยใครทำธุรกิจเป็นไปได้ว่าสัปดาห์นี้คุณอาจจะได้ริเริ่มหรือได้ทำอะไรหรือถ้าทำไปแล้วดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้ดูเหมือนลูกค้าลูกค้าจะเข้ามีโอกาสว่าจะได้เงินเข้ากระเป๋านะเออนะมีโอกาสมีโชคลาภด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่มีโอกาสมีลูกดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจะได้ข่าวดีสิ่งดีๆสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณวาดฝันวาดหวังไว้คุณรอคอยสิ่งใดหรือใครเรียนอยู่ต้องการเรียนจบสอบผ่านสอบได้ต้องการได้เกียรติเกียรติเกียรตินิยมเกียรตินิยมนะหรือว่าอยากได้เกรด A นะ A บวกอะไรต้องบอกเลยมีโอกาสจะได้นะสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เป็นที่รักมีโอกาสที่จะได้สุขสมหวังมีโอกาสที่จะสมหวังดังใจโอ้มีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเลยสัปดาห์นี้ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมอะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณอ่าต้องบอกเลย พืชหว่านพืชฉันใดได้พืชฉันนั้นนะอะไรที่คุณลงมือลงแรงทำอะไรที่คุณลงทุนไปมีโอกาสผลิดอกออกผลงอกเงยงอกงามได้ผลผลิตเออ ลงทุนอะไรไว้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวนะทำงานไว้ก็ต้องบอกว่าผลจากการทำงานจะส่งผลให้มีคนเมตตามีคนเอ็นดูมีคนเห็นคุณงามความดีเห็นคุณค่าเห็นศักยภาพเห็นความสามารถนะคะถ้าเกิดว่าทำธุรกิจต้องบอกเลยลงมือลงแรงขยันทำไปต้องบอกเลยว่าผลประกอบนะการกิจการของคุณจะมีโอกาสที่จะมีกำไรเออนะ ส่วนในเรื่องของการเรียนต้องบอกว่าขยันเรียนไปก็มีโอกาสว่าจะได้ผลนะฝึกซ้อมอะไรหรือเตรียมสอบอะไรมีโอกาสว่าการที่คุณขยันหมั่นเพียรทำให้คุณสอบผ่านสอบได้สอบติดเออ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยถ้าโสดอยู่มีโอกาสว่าการที่คุณรักตัวเองดูแลตัวเองดีจะทำให้มีคนดีๆเข้ามานะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมีนะโอกาสชัดเจนมีนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสมีลูกมากเลยอะนะใครที่หวังมีลูกมีโอกาสมากๆนะคะดูดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าช่วงเวลานี้ดูเหมือนจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณมากๆเลยในสัปดาห์นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ข่าวดีอะไรบางอย่างหรืออาจจะมี คนต่างวัยมาเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้มีข่าวดีมีสิ่งดีๆนะได้รับโอกาสดีๆดวงเกิดดวงเปิดฟ้าเปิดชีวิตเปิดนะสัปดาห์นี้โชคดีดวงดีเหลือเกินอะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณสุดท้ายแล้วนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ชีวิตจะมีโอกาสได้เจอกับผู้คนมากมายจะมี connection เยอะแยะมากมายขอให้พูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณอสุดท้ายจริงๆก่อนที่จะจบกันไปดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โหชีวิตได้เข้าสู่เป้าหมายเออคาดหวังอะไรไว้สัปดาห์นี้ถึงเป้าหมายแน่นอนยินดีด้วยนะ